การอ่านร้อยแก้ว ชนิดบรรยาย ผู้เขียนเดินผ่านคอกหมู ที่สาธิตกรรมวิธีการทำหมูแฮม จึงเริ่มเข้าใจว่าทำไมหมูแฮมของออสเตรีย หรือเยอรมันจึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะมีวิธีถนอมอาหารสดด้วยการใช้เกลือเป็นเวลาหลายพันปี กระทั่งค้นพบ และถ่ายทอดสูตรเด็ดของการทำหมูแฮม โดยเฉพาะขาหมูอันลือชื่อ พอถึงเหมืองเกลือ ซึ่งเป็นอาคารเก่าที่ได้รับการบูรณะ เจ้าหน้าที่จะนำชุดคล้ายคนทำงานในเหมืองมาให้เปลี่ยน เพื่อความปลอดภัย และย้ำให้ปฏิบัติตามไกด์อย่างเคร่งครัด เพราะภายในลึกมาก ต้องนั่งรอคิวเข้าอุโมงค์ที่เปิดให้ชมเป็นรอบๆ เมื่อได้เวลา พวกเราเดินตามทางสู่ประตูเล็กๆ เข้าไปในอุโมงค์ตามเส้นทางที่คนงานเหมืองผ่านเข้าออกหลายพันปี ยิ่งลึกอากาศยิ่งเริ่มหนาวขึ้น ทางก็แคบลงเรื่อยๆ จากเรื่อง เหมืองเกลือเก่าแก่ที่สุดในโลก โดย วันชัย ตันติวิทยาพิทักษ์